Ragnarok ออนไลน์สุขสันต์วันเด็ก 2024 ระยะเวลากิจกรรม 12 มกราคม 2567 เที่ยงถึง 15 มกราคม 2567 เที่ยงในช่วงระยะเวลากิจกรรม EXP up บวก 50% ทุกเซิร์ฟเวอร์
Oh my god! Wow!
เพื่อเป็นการฉลองวันเด็กปี 2024 นะ โอ้โห ก็เอาง่ายๆอะครับ น้องๆ ตอนนี้ทางเพจ Ragnarok Gravity ครับ ได้คูณเพิ่มอีก 50% นะครับ มันก็กลายเป็น 300% แล้วเนี่ย เห็นไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ทุกคนรู้นะ ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยรู้นะ สมาชิกนะครับ ในปาร์ตี้ทุกๆคนนะ 7 หน้าเนี่ยรู้หมดนะ ว่าเซิร์ฟคูณ 300 นะ แต่วันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพานะฮะ ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆนะที่จะมาเก็บเลเวลนะครับผมนะคลาส3นะครับผมนะ เลเวล175ถึง200นะ2 map เท่านั้นที่เร็วที่สุดไวที่สุด ถ้าคุณทำตามบอกเลยว่าวันเดียวคูณ200 2ตัวยังทันเลยนะครับผมนะยังได้เลยนะครับผมนะ ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok ออนไลน์ช่องตั้ม2329 นะครับ วันนี้นะฮะในเพจ Ragnarok Gravity Thailand นะได้ประกาศนะฮะฉลองวันเด็กแห่งชาตินะ 2024 นะฮะบวก EP คูณเซิร์ฟเวอร์ไปอีก 50% นะฮะตอนนี้รวมทั้งหมดเป็น 300% แล้วนะครับเวลขึ้นโคตรเร็วนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสถานที่เก็บเวลนิดนึงนะครับผมนะตั้งแต่ 175 ไปถึง 200 นะฮะเอาแบบไวๆเลยผมว่า ขั้นตอนเนี้ย ผมว่า ไวสุดแล้วนะครับผมนะ2 map เก็บเวลนะครับที่ทุกคนต้องรู้นะ เพื่อที่จะได้เก็บเวลตัวละครเราได้เร็วนะพอตัวละครเราเลเวล200แล้วเนี่ยเราก็จะได้ไปเก็บตัวอื่นได้นะครับผมนะผมคิดว่าวิธีนี้นะในการเก็บเวลเนี่ยผมว่าไวสุดแล้วนะฮะเมื่อตัวละครเรานะครับเลเวล175นะครับให้เราไปที่แมกมา3นะครับผมแมกมา3เนี่ย เราจะเก็บเลเวลนะฮะอยู่ที่นี่นะครับ เก็บเลเวลที่นี่นะฮะตั้งแต่175ขึ้นไปเนี่ยจนถึง191นะครับ191อีกประมาณ50เปอร์นะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ไปเหมืองไม่ไปโอดินอะไรเงี้ยผมคิดว่าแมกมาเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยเซิร์ฟคูณแบบเนี้ยนะครับเซิร์ฟคูณ300แบบเนี้ยผมว่า ไวที่สุดแล้วนะครับอยู่แมกมาเลยนะจนถึง190 109 191เลยนะครับอีกประมาณ20เปอร์30เปอร์อะไรเงี้ย ให้คุณเผื่อไว้เผื่อไว้ทำอะไรนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคือว่า เราจะไปอยู่ดันมังกรต่อ แต่ว่าเราจะ ทำ quest ป้ายนะครับ ให้เผื่อไว้ เราจะทำ quest ป้ายนะครับ เพื่อที่จะไปดันมังกรนะครับ ถ้าเกิดเรา191อีกประมาณ50เปอร์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไปทำ quest ป้ายอ่ะ ผมบอกได้เลยว่า ยังไงยังไงอ่ะคุณก็จะเกือบเกือบ192แน่นอนอยู่แล้วนะฮะยังไงคุณก็ได้อยู่แล้วนะ50เปอร์เนี่ยตั้งแต่เลเวล191ไป192เนี่ย มันได้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะเรามาที่เมืองฮูเกลนะครับผม เมืองฮูเกลให้เรามารับ quest ตรงนี้นะครับผมรับ quest ไปเลยนะฮะ อ่ะ นี่ รับนะครับ อยู่แมกมาจนถึง191นะครับ อีกประมาณ50เปอร์เอาง่ายๆนะครับ แล้วคุณก็มารับ quest นะครับ quest ตรงนี้จะเป็น quest ดันมังกรนะครับ เราก็ดูสังเกตให้ดีนะ มันขึ้นว่ารับ quest แล้วหรือยังนะฮะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ รับอีกรอบหนึ่งนะครับ รับ quest ดันมังกรนะครับผม จริงๆอ่ะมันต้องรับดันเหมืองด้วย แล้วก็ดันโอดินด้วยนะฮะ แต่ผมว่าดันมังกรเนี่ย ก็ ช่วยได้นะครับ เยอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมนะ เสร็จแล้วเราก็ไปดันมังกรนะฮะใครมีใบ warp ก็ warp ไปได้เลยนะครับไปอยู่หน้าดันแล้วนะครับ เราก็ ทำการเข้าไปนะครับ คือที่ผมจะบอกเนี่ย คือว่า ตอนเราเลเวล100นะครับ91ใช่ไหมอีกประมาณ50เปอร์ใช่ไหมครับ เราก็ มารับ quest ใช่ไหมครับ ตรง วัตเกียที่ผมรับอ่ะ แล้วคุณก็มาเวลใช่ไหมครับ มาเวลที่เนี่ย ผมบอกเลยว่า พอคุณทำ quest เสร็จอะทำ quest ทำอะไรเสร็จอะนะ คุณก็ไปส่งนะฮะไปส่ง quest ป้ายนะ มันก็จะได้เลเวล192พอดี แล้ว EP อ่ะมันก็จะได้เต็มนะฮะ คือตอนนี้ผมกดคูณ100กดปั๊บคาฟากดมะละกอนะฮะได้ EP เกือบตัวละ 500,000 นะฮะอยู่ที่ประมาณ 470,000 นะครับ คือเฉลี่ยประมาณ 400,000 กว่าๆนะครับผมนะ นี่ครับคุณก็จะมาอยู่ดันมังกรนะฮะจนถึงเลเวล200เลยนะ ในช่วงระยะเวลาเซิร์ฟคูณ300นะครับ300นะก็ แนะนำให้ทำวิธีนี้นะครับเพื่อที่จะร่นเวลาในการเก็บเลเวลได้ค่อนข้างดีมากๆนะถ้าใครอยากเร็วก็กดคูณ200ได้ครับ แต่คูณ200ตอนนี้แพงนะ ผมบอกก่อนประมาณ15ถึง14ถึง 15M นะ ก็ราคาขึ้นนะครับจาก 13M นะ ช่วงนี้ก็คนใช้ไปเยอะแล้วนะ คือคูณ200ก็เริ่มขึ้นแล้ว นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่อยากจะเก็บเลเวลนะครับไวๆนะครับเทคนิคนี้ที่ตั้ม239เนี่ยเอามานำเสนอเนี่ย ที่เก็บเวลนะไวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมกมาหรือจะเป็นดันมังกรเนี่ยเลเวลส่วนต่างที่เราอยู่เนี่ย บอกเลยว่า ผมทำอย่างนี้ตลอดนะมันก็ค่อนข้างไวนะแต่ถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ไปดันเหมืองดันโอดินอะไรเงี้ย ผมดูว่ามันช้านะครับมันช้านะถ้าเกิดมีตี้แบบเต็มๆมาสู้แมกมาไม่ได้นะ แมกมาเนี่ยต่อให้ EP มันจะได้น้อยต่อตกต่อตัวได้น้อยกว่าพวกเหมืองโอดินนะแต่ว่าจำนวนมอนมันเยอะนะครับมันก็ทำให้มันแบบว่า มี เขาเรียกอะไรมีโบนัสได้มากกว่านะEP เราก็จะได้เยอะกว่าแล้วก็เร็วด้วยนะแต่ต่อให้เยอะขนาดไหนถ้าคนเยอะอะยังไงมันก็ พอๆกันหมดแหละนะครับแต่ที่ผมทำก็คือว่ามันไวนะครับไวมากๆนะ สถานที่เก็บเวลแล้วก็ เก็บเวลตัวละครจาก175ไป200ไวๆอย่างเงี้ยก็2แบบเนี้ยในช่วงระยะเวลาเลเวลเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ก็ลองไปทำตามดูแล้วกันนะฮะ คูณ300จนถึงเลเวลจนถึงวันที่15ตอนเที่ยงนะ คูณ300นะก็จะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะผมว่า 2-3 ตัวผมว่าสบายอ่ะเลเวล200นะในช่วงระยะเวลา3วันเนี้ยใครมีแบบเล่นเยอะๆได้ก็ถือว่าสบายนะครับ ใครไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ลองดูแล้วกันนะก็ถือว่าช่วยได้นะ2นันนี้ก็ถือว่าช่วยได้แน่นอนอ่ะ อ่ะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องตั้ม239ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไรเดี๋ยวมานำเสนอทุกคนต่อนะครับผมนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Yes, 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 yes.